สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Brianna Secret ครับมีใครจำพี่บีได้บ้าง นี่ อันนี้นะคะเป็นชุด costume ที่พี่บีทำขึ้นมานะ เป็นเดือนเลย
ใช่
ชื่อชุดอะไรคะ
เอ่อ Pulse Blade Pilot
ว้าว
จาก Titanfall ทู
เป็นนักบินใช่ไหมอยู่หุ่นยนต์ นักบินหุ่นยนต์ สกายเลอร์แต่งตัวเป็นอะไรครับ
Uh, Dexter.
อะไรนะ
Dexter.
Dexter มันมันเป็นเกมหรือมันเป็นอะไร
เป็นโชว์
เป็นโชว์ อ๋อ เหมือนเชฟเลยนะแล้วไอโฟนล่ะ
เป็นนักบินอวกาศครับ
อ่า jetpack ใช่ไหม นี่ไหนไหนหมุนหน่อยไอโฟนหมุนหน่อย นี่ ส่วนคนนี้น้อง เอวาแต่งตัวเป็นอะไรคะ ชุดอะไร ฮาอะไร ฮาโลวีนใช่ไหมเอวาแต่งชุดน่ารักมาก น้องขิมแต่งเป็นอะไรคะ แฮร์รี่พอตเตอร์ แต่ปีนี้ daddy ไม่ได้แต่งนะ ไม่มีชุด โอเค พวกเราพร้อมจะไปเอา candy กันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมไหม โอเค แต่ตอนนี้ฝนตกหยุดหรือหรือยังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไอโฟนคิดว่าจะได้ลูกอมเยอะไหม
ได้เต็มถุงครับ
เต็มถุงเลยใช่ไหมนี่ เออ ดูสองคนนี้ก็พร้อมมาก นี่ไม่มีใครสามารถจำพี่บีได้เลยนะ ใช่ป่ะ
ใช่
อุ้ยเดี๋ยวขอดูนะ ขอดู helmet หน่อย อย่างอลังการนะมีไฟด้วย จะจำพี่บีได้ก็ตรงมีไฟนี่แหละกลางคืนอ่ะ เออ เท่มากเลยนะคะ
แล้วก็กลางคืนมันจะดูดีมากเลยค่ะ
ใช่ไหมกลางคืนดูดีนะ เออ นี่อยู่บรรยากาศนะทุกคน บรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้ฝนตก แต่ก็ไม่ร้อนนะ เมื่อกี้ตกแรงอยู่ตอนนี้หยุดแล้วนะทุกคน
How are you? I'm doing wonderful.
You get a couple candies, you can get a bag of chips or crackers, whichever you like.
<laughs>
Oh, look at all these.
Thank you.
I think the only one big enough is this one.
She needs a groom. Anyone want to help her?
<laughs> Okay, just one พอแล้วลูก Just one.
Nope, he's determined.
Thanks, say thank you too.
You gotta get build a good foundation in there, okay? So the other ones don't break.
<laughs> Happy Halloween.
อ่าหยิบไว้ยัง
Pick one. Thank you. Say thank you to Eva. <laughs>
Yes.
คุณเป็นใคร ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ <laughs> เปิดหมวกเดี๋ยวนี้เลย อ้าวดูผู้ชาย
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ รู้ไหมที่โรงเรียนเขามีน้อง รุ่นน้องเขาแบบเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่บอกว่า
<laughs> นี่ชุดเท่มากเลยนะคะ ทำเองทุกอย่างเลย อันนี้เป็นกางเกงแม่ผึ้งนะ <laughs> รีไซเคิลมา อันนี้ซื้อใหม่หมดนะคะ อันนี้ใช้เวลาทำประมาณเดือนหรือสองเดือนใช่ไหม
Yeah.
That's so cool.
ทำเอง <laughs> So cool เห็นไหมมีคนบอก so cool เอาลืมไปเขา speak English <laughs> เอมาได้เยอะยังลูกไหนดูซิโอ้โห
ใช่
เยอะแล้วนะเนี่ย พอยังกลับบ้านยัง เอ้ากลับแล้วเหรอ เอวาวันนี้ไม่ค่อยสบายนะ
Yeah.
Daddy อุ้มไปก่อน แต่พี่คนอื่นเขายังไม่อยากกลับลูก พี่คนอื่นเขายังอยากไปเอา candy ต่อนะคะ เอวารอก่อนนะ วันนี้เอวาป่วยนะคะ
Hmm.
วันนี้สกายปีนี้สกายเริ่มไม่เป็นลมแน่นอนใช่ไหม <laughs>
Whoa.
Thank you. Say thank you too.
Happy Halloween.
She's so cute.
Hey. Happy Halloween.
Wow.
No, he's doing it. He wants that at his side.
Oh, that's cool. Eva, you need it. <laughs> เอวาต้องการ
Probably would have been good today.
Thank you.
Trick or treat. Happy Halloween. เดี๋ยวเรามาดูกันว่า iPhone ได้เยอะหรือยัง <laughs> โอ้ ได้พอประมาณนั้นเนี่ย โอเค ไปเอาต่อเลยค่ะ ว้าว อ้าว พี่บีแปลงโฉม เป็นทหารหญิง <laughs> เปลี่ยนชุดนะคะ Transformer
Every year that, that one neighborhood and this one.
อันนี้จะเป็น อี พี ที่เราไม่เคยเห็นหน้าบีเลย ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ตอนพี่บีเปิดไฟแล้วใช่ไหม อันนี้ ไฟข้างๆนะคะ เปิดปิดได้ปะ
ใช่
ทำให้ดูหน่อย อุ้ยอุ้ย เปลี่ยนสีเลยด้วยเหรอ เจ๋ง
Virtual reality.
เจ๋งมาก
Trick or treat! Please take one. All the way back in. Happy Halloween.
เต็มปากเลยลูก อร่อยไหม มีแต่คนชอบ costume พี่บีนะคะกลางคืนมัน
เย้
cool ไงใช่ป่ะ
ใช่
ถุงน้ำเกลือ โอ้ยถุงเลือด
สีแดง
กายเลอร์หิวแล้ว หิว หิวเลือด <laughs> เอาสีอะไรดี
เอา
มีสีฟ้ากับสี อ๋อ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม เอาเข็มฉีดยา
ถ้าตัวนั้นเป็นเยลลี่ค่ะ
เจลลี่นะ
เยลลี่
จะมีเป็นเอ่อสตรอเบอรี่แอปเปิ้ลเขียวแล้วก็องุ่นค่ะ
เขียว เออ
สตรอเบอรี่กับองุ่น
หยิบได้เลยค่ะอันละสี่สิบสามอันร้อยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
เอาไปสามอันเลยลูก เผื่อคนอื่นด้วย อุ้ย เข็มฉีดยายักษ์
I got more.
<laughs> เข็มฉีดยายักษ์ เอวาอยากด้วยไหมลูก
Everyone.
แบ่งแบ่งให้เอวาหน่อย กับคิมแชร์กันเออ
Uh,
เออไม่เป็นไร
you sit. Is that okay?
อ่าอ่าได้ได้ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแต่ละคนเนี่ยได้ candy เยอะแค่ไหน เดี๋ยวเอาทีละคนหรือว่า
มาเลย
หมดเลยเหรอ โอเค หนึ่งสองสาม ระวังปนนะ ว้าว โอ้โห โอ้ นี่ เฮ้ย ดูแล้วเท่าๆกันอยู่นะ
อันนี้อันนี้น่าจะได้น้อยสุดเดี๋ยวเนี่ย
เอ่อ อัน อันนี้เขากินมาแล้วบนรถ สองคนเนี้ย
หนูก็หนูก็กินอยู่นะคะในรถ
เออ หนูก็กินอยู่นะ
อุ้ยได้เยอะอยู่นะ
มี candy อะไรที่เป็นของต่างประเทศบ้างไหมอ่ะ
นี่เอ่อ Gushers.
อ๋อ อุ้ยตื่นเต้น
Maria,
ตื่นเต้น
is there anything I can trade you for that big Tootsie Roll?
อันนี้ของต่างประเทศนะ
Which one?
อันนี้ป่ะอันเนี้ยอันเนี้ยแปลก
ทุกคน เอออันนี้ก็แปลก นี่นะ คะ
Let's see what you have.
I have a Kit Kat.
อ่า
I have M and M.
Reese's. You have a Reese's?
ของ iPhone อุ้ยของ
I have,
iPhone เยอะนะ
I do have a Reese's.
You willing to trade?
ทุกคนของ iPhone เยอะเฮ้ย
I have two Reese's that I'm willing to.
มีขนมจีนด้วยพี่ฝ้าย
ฮะ
<laughs> ขนมจีน
Do you have a? Do you have the other?
โอ้
Do you have a smaller?
ขนมจากคนจีน ใช
Is there and is there anything I can trade for
่ เดี๋ยวนะของเอวากับขิมเยอะมากเลย
smaller cookie?
นี่ขนาด นี่ขนาดป่วยนะเนี่ย
Another Reese's.
ถ้าไม่ป่วยจะขนาดไหน
Hold.
Oh, okay.
แล้วก็เอวาพิเศษมากเลยใช่ไหมพี่บี
No. ใช่
มีอะไรคะ
Two Oreo.
มีอ่ะอันนี้เหรอคะ
ใช่
อ๋อ เป็นตุ๊กตาหมี
หมี ที่พี่บีทำเอ่อเล่นเกมมาให้ได้ใช่ไหมนี่่โอ้โห
ใช
ได้สติกเกอร์ด้วย
แล้วก็มีสติกเกอร์ด้วย
ไหนสติกเกอร์ด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยว อันนี้เราจะให้ใครคะ เราจะให้ใครเอวา เราแบ่งยังไง เราแบ่งยังไงเอวาบอกสิ
ขอบคุณเอวา เอวาเป็นเอาเอวาอันนี้ไม่ไม่ได้เป็นอันที่อร่อยอร่อย ไม่เป็นไร
เอาให้น้องไป อุ้ยอันนี้น่ารักเอวา
เป็นมัชเมลโล่
เข้าใจเลือกด้วยนะ
ได้ได้ข่าวพี่บีบอกว่าขึ้นไปบ้านเขาแล้วหวาน
เออ
ขึ้นไปบ้านเขาใช่ไหมคะ แล้วก็จะ trick or treat พี่บีพี่บีก็หยิบ
จริงเหรอ อันเดียวใช่ใช่
เอวา
กวาดเลยเหรอ หลานใครอ่ะ
อุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์บีบก่อนไปว่า เอาแค่ชิ้นเดียวนะลูกไม่ต้องเยอะ
ชิ้นเดียวของไอวาเป็นไง
ไหนชิ้นเดียวยังไง เดียวอ่ะ
นี่ขนาดป่วยถ้าไม่ป่วยจะขนาดไหนนะเออ
ก็นั่นน่ะสิ
นี่
เป็นเป็น instinct
เออ ของของชอบเด็ก ใช่ไหมเออ
ใช่
มีติ๊กเกอร์ด้วย เสียงก็ไม่มีนะ แล้ววันนี้ก็บอกว่า เอวา say thank you หน่อย ทำไมไม่พูดนะ
ไม่มีเสียง
เสียงอยู่ในคอ
หนูบอกแล้วว่า thank you ต้อง
ลืม
thank you ด้วยนะ
ใช่ เขาพูดแหละแต่เสียงแหบนะคะเนี่ยพี่บีกำลังส่องของสกายเลอร์อยู่
เสียงแหบมาก กำลังกำลังเขากำลังแบบว่าดูกันอยู่ว่าจะ
อร่อย
เดี๋ยวไอโฟนชอบชิ้นไหนสุดลูก
Me.
หืม
นี่ค่ะ
นี่ เออ อันนี้ของต่างประเทศเหมือนกันใช่ปะอืม นี่อันนี้ก็ใช่เนี่ย nerd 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 อืม
I want that thing. No, that thing.
แต่เดี๋ยวนะทุกคนอยากกินหมดภายในวันเดียวนะ โอเคไหม อันนี้คือเก็บไว้กินทั้งปี โอเคไหมทั้งปี สองวัน
เนี่ย ไม่เหลือกินทุกวันเช้ามากลางวันเย็น
สองวัน เอวา เอวาขาเรากินกินหมดไม่ได้นะลูกต้องเก็บไว้กินทั้งปีนะ โอเคไหมเออ
เอเอวาเอวาขอ trade นิดนึง
ขอขอขอแรก ขอแรก
ขอแรกขอแรก
นะมีการขอแรกด้วย
เดี๋ยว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 ถามก่อนเขาอนุมัติยัง
<laughs> ดูดำนะ ให้ไหมให้ไหม
อ่ะลองดูซิ
มีพยักหน้า มีพยักหน้า อุ้ยพี่บอลก็มาเลือกใหญ่เลย
อันนี้เหมือนเปิดขายขายของอย่างเงี้ยไปแล้วอันเลือกไปเลือกไป
มีการแลกกันด้วยอ่ะ
ขอแรก อันนี้กับ
กับอะไร
เออกลับวันไหน
Starburst
อ๋อ Starburst <laughs> ดูทำหน้า
ขอบคุณ
ไม่มีสิทธิ์เลือกเลยใช่ไหม
โอเค โอริโอให้อันนี้เอาเล็ก
อ๋อโอเรียวให้อุ้ยมีการ อันนี้เขาเรียกว่ามีการแลกกันนะคะ แลกของกันนะคะ
เขาเหมือนเขาเหมือนดูอะเล็งไว้ว่าขนมเนี้ยฉันต้องเอาอะ
ใช่นี่เขาเรียก
แล้วฉันเอาอันที่ไม่กินอะไปให้คนอื่นไป
เขาเขาแลกกันนะคะ อันนี้คือตลาด candy
โอ้มันอร่อยอะ
นี่เอาไปให้แม่อุ้ยน่ารัก
ๆเอวเอา Bounty ไหม
อุ้ย นี่ มีการแบ่งพี่ด้วยนะ candy หนึ่งเม็ดเล็กๆ
พี่เอาไหนให้ยายเอาไหนให้ยาย
ของพี่บีมีชิ้นโปรดไหมลูก วันนี้มันอันนี้อร่อยนะ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
หนูชอบอันนี้มากๆแล้วก็จริง
ใช่ไหมอืม
ๆ มันมีอันเนี้ย
อันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ
หนูอยากลองกินว่ามันอร่อยหรือเปล่า เพราะเอวามีแล้วหนูอาจจะอยากแลก
อันเนี้ยพี่พึ่งน่า
อืม
เปรี้ยว มากมาก
จะกิน
เปรี้ยวมากมาก
พี่พึ่งอันนี้น่าจะพี่พึ่งกินได้
โอ้โอ้ยา bar bar ใช่ใช่ โปรตีนบาร์
อุ้ยช็อกโกแลต
อืมอ๋อช็อกโกแลต อร่อยแน่นอน ถ้าเป็นช็อกโกแลต
เราก็เล็งอยู่นะ
เป็นยังไง อ๋อมีมะพร้าวเหรอ มะพร้าวช็อกโกแลต
Pretty good.
อร่อยไหม
อร่อยอยู่นะ
อืม โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ฮาโลวีนปีหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Happy Halloween.